ตราบใดที่ยังมีแรงจะแปลงไรนาเป็นผลิตผลพอเพียงให้เลี้ยงตัวตนเป็นพลเมืองพออยู่พอกิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันวิไลลักษณ์นาครุ่งเรืองค่ะ
ผมอนันต์ผู้สิทธิกุลครับ
ในรายการทางสายใหม่รายการร่วมกันคิดพิชิตเป้าหมายร่วมกันค่ะออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีสำหรับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง COOP Digital บริการใหม่ภาคสหกรณ์วันนี้เราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญของเราท่านรองศาสตราจารย์ดร.ประเสริฐจันยาสุภาพคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์สหกรณ์มหาวิทยาลัยแม่โจ้สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ อีกท่านหนึ่งนะคะคือผู้จัดการสหกรณ์คุณสายฝนแสงใสผู้จัดการสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่เชียงใหม่ลำพูนจำกัดสวัสดีค่ะผู้จัดการ
สวัสดีครับ เรียนท่านผู้ชมครับ รายการทางสายใหม่เป็นรายการร่วมคิดพิชิตเป้าหมายร่วมกันในเชิงเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคการเกษตร เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าวันนี้เนี่ยเศรษฐกิจภาคการเกษตรเนี่ยจะต้องรีบแก้ปัญหา3เรื่องหลักๆด้วยกัน ในเรื่องแรกเรื่องของรายได้ของประเทศซึ่งเรามีความเชื่อมั่นว่าถ้ารายได้ภาคการเกษตรไทยเติบโตเท่าไหร่รายได้ของประเทศก็จะมีสัดส่วนของการเติบโตมากขึ้นเท่านั้นประเด็นที่2ที่เราให้ความสำคัญก็คือเรื่องของการสร้างโอกาสเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำทางรายได้ของภาคเกษตรกรไทย มิฉะนั้นแล้วเนี่ยโอกาสของเกษตรกรซึ่งเป็นฐานหลักของประเทศเนี่ยก็จะไม่ได้รับโอกาสจากการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม สุดท้ายที่เราให้ความสำคัญค่อนข้างมากก็คือการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้ทางรายการทางสายใหม่ได้รับเกียรติจากท่านคณาจารย์ ผู้จัดการภาคสหกรณ์ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับธุรกิจที่อยากจะเรียนท่านผู้ชมว่าเป็นธุรกิจที่ยืนอยู่ในอุตสาหกรรม ของภาคเอกชนที่ส่วนใหญ่ก็คือการเลี้ยงไก่ไข่ แต่วันนี้เรามีโอกาสได้เรียนเชิญทางสหกรณ์การเกษตรไก่ไข่ของเชียงใหม่ลำพูนซึ่งเติบโตมาประมาณ10กว่าปีมีสมาชิกไม่มากครับแต่มีผลผลิตไข่ถึงประมาณเกือบล้านฟองต่อวันก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะเห็นธุรกิจเนี่ยแพร่กระจายไปสู่ผู้ผลิตรายย่อยอย่างเป็นรูปธรรม สิ่งที่ทางรายการได้ฝากกับท่านผู้ชมไปเบื้องต้นก็คือเรื่องของเศรษฐกิจ รูปแบบเศรษฐกิจจะเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนที่เราเรียกว่าโมเดล สิ่งที่เราอยากจะนำเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องของ digital economy ซึ่งเป็นเศรษฐศาสตร์ยุคใหม่ที่เราต้องการที่จะนำมาใช้ในกระบวนการสหกรณ์ เพื่อแก้ไขปัญหาในเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่ม เราทราบดีครับซึ่งอาจารย์ท่านประเสริฐซึ่งนั่งอยู่กับรายการในวันนี้นะครับเป็นผู้ศึกษาแล้วก็ให้ความสำคัญค่อนข้างมาก ท่านอาจารย์เคยใช้เวทีหลายๆเวทีเพื่อนำเสนอเรื่องของเทคโนโลยีและก็เรื่องของการสื่อสาร วันนี้ต้องถามอาจารย์อย่างตรงไปตรงมาครับว่าอาจารย์เชื่อมั่นอย่างไงว่า digital economy เนี่ยแก้ปัญหาในเรื่องการลดต้นทุนได้เชิญครับอาจารย์ครับ
ครับ จริงๆแล้วตัว เทคโนโลยีก็ดีนะครับการสื่อสารก็ดีเนี่ยเราต้องมีพื้นฐานของการใช้ฐานของความรู้นะครับเรื่องการวิจัยก็ดีเรื่องการพัฒนาก็ดีนะครับเพราะฉะนั้น สหกรณ์ก็เช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราให้ความสำคัญนะครับเรื่องผู้บริหารให้ความสำคัญกับเรื่องการใช้เทคโนโลยี ใช้การสื่อสารที่ถูกพัฒนาแล้วเนี่ยมันจะสามารถเพิ่มมูลค่าได้มากทีเดียว นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องประยุกต์เข้ากับกระบวนการผลิตการตลาดของเราให้ได้
เหมือนที่อาจารย์กำลังจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเวลาเราจะต่อสู้เรื่องการลดต้นทุนเนี่ยเราต้องมาสังเคราะห์เทคโนโลยี
ครับ
ที่เราบริหารจัดการ
ใช่ครับ
เพื่อไปตอบโจทย์เรื่องของการลดต้นทุนว่าเป็นรูปธรรมหรือไม่
ครับ ครับเราคงต้องกลับมาทบทวนใหม่ว่าเรื่องการผลิตเนี่ยเราได้ใช้เทคโนโลยีไหมนะมีเทคโนโลยีด้วยการพัฒนามากขึ้นกว่าเดิมไหม นะผู้บริหารยังไม่ได้มอง
แต่โดยส่วนใหญ่อาจารย์เรามักจะพูดเรื่องต้องซื้อของมาให้ถูกเราถึงจะลดต้นทุน
ครับ ครับ ครับ
หรือว่าต้องใช้อะไรอย่างประหยัดเราถึงจะลดต้นทุนแต่อาจารย์กลับมองว่าไอ้ตัวเทคโนโลยีนั่นแหละจะเป็นตัว balance ต้นทุนให้เราได้
ครับ ครับ ครับจริงๆแล้วเทคโนโลยีเนี่ยไม่ได้แปลว่าการจะต้องไปซื้อมาด้วยมูลค่าที่มากมายนะครับบางทีเป็นเรื่องที่เราคิดค้นนะ
ครับ เหมือนกับอาจารย์กำลังจะบอกว่าทำธุรกิจอะไรต้องเปลี่ยน
ครับต้องเปลี่ยนรูปแบบ
ครับ
ครับ
วันนี้เป็นโอกาสดีเราพบกับผู้จัดการสายฝนซึ่ง
ค่ะ
ทำธุรกิจไก่ไข่ แล้วก็เจอวิกฤตมาโดยตลอดนะครับบางช่วงก็ไข่ถูกก็จะ เดินขบวนกันบ้าง บางช่วงไข่แพงแล้วเราก็จะมักเรียกชื่อรัฐบาลยุคนั้นยุคนี้ว่าไข่ราคาเท่านั้นเท่านี้นะครับ
ค่ะ
ท่านผู้จัดการสายฝนคิดยังไงกับการเอาเทคโนโลยีมาสร้างความน่าเชื่อถือกับการประกอบอาชีพการเลี้ยงไก่ไข่ครับ
ค่ะก็ขออนุญาตนำเรียนนะคะอย่างที่ท่านอาจารย์ได้เอ่ยไปนะคะว่าจริงๆแล้วการพัฒนาหรือว่าการลดต้นทุนการผลิตเนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อเทคโนโลยีที่มีราคาค่อนข้างสูงเสมอไป ทีนี้ในส่วนของสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่เองเนี่ย ในเรื่องของการลดต้นทุนน่ะเราเน้นถึงเรื่องของ การรวมกันซื้อการรวมกันขายตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตได้เหมือนกัน ถึงแม้ในรวมจนถึงเรื่องของการ ส่งสินค้าไปยังผู้จำหน่ายเราก็จะมีจุดกระจายซึ่งเป็นการรวมกันแล้วกระจายไปแต่ละพื้นที่
ผมอยู่ในแวดวง วิชาการด้านปศุสัตว์มานานแต่เวลาเราพูดเรื่องต้นทุนเรามักจะบอกว่าอยากได้วัตถุดิบที่มีราคาถูกๆแต่พอฟังผู้จัดการท่านบอกว่าวัตถุดิบราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ไม่จำเป็นแต่ใช้ระบบบริหารแบบดิจิตอล
ครับ
เข้ามา เพื่อลดต้นทุนอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ด้วยค่ะเนื่องจากว่าในส่วนของ การใช้ระบบดิจิทัลเข้ามาเนี่ยไม่ว่าเรื่องของระบบเทคโนโลยีหรือว่าระบบตัวเลขที่เรามีการรวบรวมหรือว่าประมวลผล ให้มีการรวบรวมสินค้าที่เรามีความจำเป็นวัตถุดิบที่เรามีความจำเป็นใช้ในเรื่องของการผลิต
เหมือนกับ
มันเป็นการรวมกัน
เหมือนวันนี้ผู้จัดการนำมาสินค้าเชื่อมโยงทั้งหลายนี่หมายความว่าเรารู้แล้วล่ะว่าข้าวเราควรจะซื้อจากไหนซื้ออย่างไรเรารู้แล้วล่ะเอาไข่ไปขายใครเพื่อถึงผู้บริโภคอย่างนั้นหรือเปล่าช่วยอธิบายนิดเถอะครับ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วในส่วนของสินค้าที่นำมาเนี่ยถามว่าสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่มีไหมเราเองเราไม่ได้ผลิตนะคะแต่เราสินค้าที่ท่านเห็นเนี่ยก็คือเป็นสินค้าที่เราทำเชื่อมโยงกับสหกรณ์อื่น
ความหมายคืออะไร
ๆความหมายคือ ไข่เนี่ย เราเคลื่อนย้ายจากสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่ไปยังผู้บริโภคในส่วนของสมาชิกของแต่ละสหกรณ์โดยใช้ สหกรณ์เป็นตัวแทนจำหน่าย แล้วนั่นก็หมายความว่าพอเขาเอาของเราไป
อืม
ค่ะ
เราก็รับสินค้าของเขามาจำหน่ายด้วย
แลกเปลี่ยนกัน
แลกเปลี่ยนสินค้า
ค่ะ
คุณวิไลลักษณ์
ซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ผู้จัดการผักไข่เริ่มสนใจกินไข่เชียงใหม่ลำพูนหรือเปล่า
ค่ะเดี๋ยวจะทานไข่ไก่ที่เชียงใหม่ลำพูนนะคะ
อาจารย์ครับนิดเดียวครับในแง่ประโยชน์ของการลดต้นทุนเนี่ยพอมองเห็นได้ อีกเรื่องหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับกระบวนการก่อนถึงระบบการตลาดก็คือเรื่องโลจิสติกที่ท่านผู้จัดการสายฝนได้พูดถึงเนี่ยอาจารย์มอง digital economy อย่างไงในเรื่องของกลางน้ำอาจารย์ครับ
ครับจริงๆอันหนึ่งเนี่ยนอกจากเรื่องการลดต้นทุนแล้วเนี่ยนะครับความจริงนี่มันเรื่องการเพิ่มคุณภาพ นะก็จะมีส่วนด้วย นะครับอันนี้อาจจะมองข้ามไปเราก็คิดว่าต้นทุนเราสูงขึ้นแต่
เก็บได้นานขึ้นรักษาความสด
ครับ คุณภาพอาจจะมีความแตกต่าง
อ๋อครับ
จากผลผลิตอื่นๆนะในการใช้เทคโนโลยีเข้าไปด้วยนะในสินค้าหลายตัวนะครับ
คงใช้เวลาช่วงท้ายอีกสัก ครู่หนึ่งก็คงจะได้ฟังอาจารย์ในเรื่องของการก้าวไปสู่ระบบตลาด
ครับ
แล้วก็ทราบดีว่าทางผู้จัดการสายฝนเองก็คงเตรียมที่จะมาตอบโจทย์ในเรื่องของตลาดไข่ในอนาคตในบทบาทภาคสหกรณ์มากขึ้น นะครับครับ
ค่ะเดี๋ยวกลับมา อีกสักครู่นะคะเดี๋ยวเราจะกลับเข้ามาดูว่าในช่วงที่2เนี่ยนะคะทางการขับเคลื่อนบทบาทของ COOP Digital ที่สหกรณ์ไก่ไข่และลำพูนเนี่ยนะคะจะทำอย่างไรขอพักเบรกสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการทางสายใหม่กันต่อนะคะคุณผู้ชมคงสงสัยว่าสินค้าไข่ไก่ในตลาดของเราซึ่งมีอยู่เยอะแยะมากมายหลายยี่ห้อแล้วทางชุมนุมสหกรณ์นะคะซึ่งสหกรณ์เชียงใหม่ลำพูนนะคะทำอย่างไรในเรื่องของการแข่งขันคงต้องเรียนถามผู้จัดการแล้วล่ะค่ะ
ค่ะก็อย่างที่ได้ทราบกันนะคะว่าประเด็นปัญหาหลักของไข่ไก่ก็คือเรื่องของราคา
อืมครับ
ซึ่งมีการต่อสู้แล้วก็แข่งขันกันอย่างมากไม่ว่าของภาคเอกชนเอ่ยหรือในส่วนของเกษตรกรที่เป็นผู้เลี้ยงโดยตรงรวมจนถึงโยงมาจนถึงภาคของสหกรณ์ของเราด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ ราคาไข่ไก่เนี่ยเป็นราคาที่ค่อนข้างผันผวนสิ่งที่เราแก้ปัญหามาโดยตลอดก็คือพยายามดูในเรื่องของคุณภาพ
อืม
ดูในเรื่องของบรรจุภัณฑ์มีการปรับปรุงพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นล่าสุดที่เราทำแบรนด์ของเราออกมาเองก็คือเป็นโคโค่เอก
ค่ะ ค่ะ โคโค่เอ
อืม
โคโค่เอกค่ะนี่ก็เป็นแบรนด์ของสหกรณ์ที่เรามีการปรับปรุงพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ใช้แบรนด์เป็นโคโค่เอก
ค่ะ ค่ะแล้วจำหน่ายที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็หลักๆแล้วเนี่ยจำหน่ายที่สหกรณ์แล้วก็สหกรณ์เครือข่ายที่เราทำธุรกิจเชื่อมโยงด้วย 40 สหกรณ์ใน 8 จังหวัดภาคเหนือ
เคยเจอภาวะที่ ตลาดปฏิเสธไข่ของเราเนื่องจากเบื่อการบริโภคหรือว่าตลาดเรียกหาไข่ของเรามากเพราะ ชอบในรสนิยมเนี่ยในการบริหาร อุปสงค์อุปทานหรือว่ายอดการผลิตกับยอดความต้องการผู้บริโภคเนี่ยเราทำยังไงครับ
มีมาโดยตลอดค่ะท่าน
อืม
เนื่องจากว่าไข่เนี่ย มีรอบของการผลิตบางทีทั่วประเทศเราไม่สามารถที่จะ control ได้
อืม
ควบคุมไม่ได้เลย
เรารักษาตลาดที่อยู่ใน ความรับผิดชอบของเราหรือว่าเป็นผู้บริโภคที่สนใจเราจริงๆด้วยคุณภาพของไข่
ถูกต้องค่ะเราเน้นในเรื่องของคุณภาพแล้วก็เน้นในเรื่องของราคาซึ่งราคาเนี่ยเราขอใช้คำว่ายุติธรรมมากกว่าซึ่งเราจะไม่เอาเปรียบผู้บริโภค
อืม
ค่ะ
เนื่องจากว่าในส่วนของสหกรณ์เนี่ยตามวัตถุประสงค์แล้วเนี่ยเราไม่มุ่งหวังถึงกำไรเป็น วัตถุประสงค์หลักอยู่แล้วฉะนั้นเรื่องของการ จำหน่ายผ่านเครือข่ายของสหกรณ์เนี่ยเราคิดในราคาที่ยุติธรรมที่สุด เท่าที่เราเคยทำมา
อุปสรรคในการขนส่งกับตัวคุณภาพ ถ้าจะเดินตามแนวคิดที่ท่านอาจารย์ประเสริฐได้กรุณาแนะนำเรื่องของดิจิตอลเนี่ย พอมีลู่ทางที่จะเคลื่อนไหมครับ
ก็จริงๆทุกวันนี้เนี่ยอย่าง8จังหวัดภาคเหนือที่เรามีการขนส่งเคลื่อนย้ายจากเชียงใหม่
อืม
ไปถึงแต่ละจังหวัดที่ไกลที่สุดก็จะเป็นจังหวัดตากพิจิตรสุโขทัยอะไรประมาณนั้นนะคะที่เราทำเชื่อมโยงกันกับกลุ่มของสหกรณ์ด้วย
อืม
ค่ะ
ไกลที่สุดในกลุ่มของสหกรณ์เองเนี่ยเราเคยไปถึงกำแพงเพชร
เราใช้เวลาขนส่ง ภายในกี่ชั่วโมงเพื่อยืนยันในเรื่องความสดหรือเปล่า
จริงๆอายุของไข่เนี่ยถามว่าถ้าขึ้นไปอยู่ในส่วนของห้างสรรพสินค้าเนี่ยเขาให้อายุ 30 วันนับตั้งแต่วันที่ผลิต
อื
นะคะ
อืมค่ะ
ม
แต่ของเราเนี่ยหมดภายใน 1 อาทิตย์
อาจารย์ครับถ้าเรามองประเด็นของสหกรณ์ที่เลี้ยงไก่ไข่เชียงใหม่ลำพูนที่
อืม
ครับ
อยู่ในศูนย์กลางผลิตที่เชียงใหม่นะครับ แต่ถ้าเราจะใช้ concept หรือแนวคิดในเรื่องของ digital economy ด้านการสื่อสารเนี่ย
ครับ
อาจารย์มองโอกาสนี้ยังไงบ้างครับ
ครับผมมองว่าสินค้าหลายตัวนะที่ใช้การสื่อสารและทำให้เกิดการตลาดได้กว้างมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งแล้วเนี่ย
ครับ
ผู้บริโภคเป็นรายบุคคล วันหนึ่งผมอาจจะอยากจะทาน ไข่ไก่จากสหกรณ์ของทางผู้จัดการ
ครับ
แล้วก็อาจจะออนไลน์นะแล้วสั่งเข้ามาเลยก็ได้แล้วก็อาจจะมีการส่งทางไปรษณีย์มามีแพคเกจจิ้งที่สามารถ
เหมือนกับสหกรณ์เชียงใหม่ลำพูนกำลังพร้อมเดินเพื่อทำ
ครับ ครับ
direct market
ครับ
หรือว่าขายตรงนะ
ครับไอ้ตรงนี้นะครับเทคโนโลยีและการสื่อสารเนี่ยนะถ้าถูกพัฒนาไปแล้วเนี่ยผมว่ามันทำได้จริงนะครับ วันก่อนที่ผ่านมาหรือปีที่แล้วหรือหลายปีที่ผ่านมาอาจจะเป็นเรื่องของความฝันนะแต่วันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดเลยมันง่ายเรื่องการสื่อสารมันง่ายเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยี นะครับ
ในแง่ของการผลิตท่านผู้จัดการครับดูเหมือนว่าถ้าสมมติถ้าอาจารย์ประเสริฐได้กรุณาแนะนำก็คือว่า ในเรื่องของการสื่อสารภายใต้แนวคิด digital economy นี่นะครับ
ค่ะ
มันสามารถจะเพิ่มตลาดได้ก็คงต้องกลับไปที่ระบบการผลิต ที่จะเพิ่มกำลังการผลิตเพื่อสร้างรายได้รวมทั้งวิธีการบริหารในปริมาณที่เพิ่มขึ้นเนี่ยท่านผู้จัดการมองไงครับ
ในเรื่องของการผลิตจริงๆแล้วเนี่ยสหกรณ์ดูแลตั้งแต่ขบวนการผลิต แม่พันธุ์ไก่ไข่ก็คือตั้งแต่ลูกไก่อายุ1วัน
ค่ะ
เพื่อผลิตไข่ให้ได้คุณภาพ เลี้ยงลูกไก่อายุ1วันครบ18สัปดาห์ถึงจะเริ่มให้ไข่
เหมือนอาจารย์มีตำรามาด้วย
ตำรานี้ที่นำมาโชว์ในรายนำมาโชว์ในรายการเป็นตำราเกี่ยวกับอาหาร
อา
ซึ่งตอนนี้สหกรณ์เนี่ยเรามองเชิงตลาดว่าเราต้องทำครบวงจรนะ เราถึงจะสามารถที่จะแข่งขันภายในยุคของการแข่งขันได้
อืม
ที่ว่าครบวงจรก็คือเรามีทั้งร้านอาหาร ร้านค้าสหกรณ์
เขาเอาตรา โกโก้เอ็ก
โคโค่เอ็ก
โคโค่เอก
โกโก้เอ็กเนี่ยไปวางที่ร้านด้วยว่ะอาจารย์
ค่ะ
ด้วยค่ะ
ด้วย
แต่ทีนี้ในส่วนของสหกรณ์เองเนี่ยเราทำร้านอาหารเราอาจจะใช้ชื่อ Coco Food and Coffee มีทั้งกาแฟด้วย
อืม ค่ะ
ส่วนร้านค้าสหกรณ์เราก็ใช้ชื่อ Coco Shop ซึ่ง Coco Shop เราจะรวมสินค้าทุกอย่างที่มาจากแต่ละสหกรณ์ที่เราทำธุรกิจเชื่อมโยงด้วย
นั่นหมายความว่าอาจารย์ท่านผู้จัดการกำลังจะบอกถึงคุณภาพของไข่และก็กล้าการันตีหรือรับรองคุณภาพไปสู่การเป็นฟู้ดหรืออาหารในร้านค้าด้วย
ค่ะ
แล้วก็พยายามที่จะบอกให้ร้านเหล่านี้เนี่ยปรุงไข่ไก่อย่างมีคุณภาพ อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ
ดูเหมือนง่ายแต่ค่อนข้างยาก หรือต้องมีเทคโนโลยีหรือต้องมีการสื่อสารอาจารย์
คือจริงๆทุกวันนี้เนี่ยในสินค้าหลายประเภทเนี่ยนะครับคงต้องดูเรื่องของมาตรฐาน นะฮะถ้าเราวางมาตรฐานให้เห็นว่าผู้บริโภคเห็นว่ามีคุณภาพแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะเกิดความเชื่อมั่น ผมว่านี่เป็นประเด็นสำคัญที่ต้องมองควบคู่ไปกับการพัฒนาเทคโนโลยีและการสื่อสารด้วย
ค่ะ
อาจารย์ครับถามนิดหนึ่งในมุมมองอาจารย์ถ้าเราต้องการจะให้แต่ละภาคนะฮะ สามารถจะผลิตเท่ากับ กำลังการซื้อ เราก็สามารถจะใช้มิติของสภาพการผลิตขนาดใหญ่เพื่อไปรองรับกับตลาดได้ เพราะปัญหาเรื่องการขนส่งอย่างไข่ที่มันมีปัญหาเรื่องการแตกมีปัญหาเรื่องโลจิสติกเนี่ยมันจะได้คลี่คลายได้
ครับ
โดยใช้รูปแบบของที่อาจารย์ออกแบบใหม่คือ digital economy อย่างนั้นหรือเปล่าอาจารย์
ครับ คือตรงนี้เองเนี่ยนะครับตลาดทุกวันนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงตามการแข่งขันค่อนข้างสูงมากนะครับบางกรณีอาจจะบอกว่ามีปริมาณมากเราสามารถจะแข่งขันได้ดีแต่ขณะเดียวกันเนี่ยแม้ว่าจะเป็นรายเล็กเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าไปสอดแทรกในการตลาดนั้นได้นะคงต้องใช้วิธีการฉกฉวยการตลาดแล้วก็พัฒนาให้เหนือคู่แข่งในเรื่องของคุณภาพแล้วก็มาตรฐานด้วยอันนี้สำคัญ
อืม
ต้องถามผู้จัดการนิดเดียวเวลาเราไปซื้อไข่ในท้องตลาดนะเราจะบอกว่าไข่เราสด นะครับแต่เราไม่รู้ว่าตัวเลขอะไรที่บอกความสดแต่ไซส์นี่โอเคนะฮะไข่ขนาดใหญ่ขนาดเล็กนี่เราพอมองเห็น
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์ศูนย์ค่ะ
แต่เราไม่รู้ความสดมันคืออะไร
ค่ะ
ส่วนที่สองเรายังถึงแม้เรายังไม่เจอปัญหาเรื่องคุณภาพของไข่นะครับ
ค่ะ
เรายังไม่เหมือนกับสัตว์ปีกโดยทั่วไปที่เราเจอเรื่อง เชื้อราเชื้อโรคติดมาเนี่ยเราจะดูแลผู้บริโภคยังไงในสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
จริงๆในส่วนของสหกรณ์เองนะคะเรามีสำนักงานปศุสัตว์ จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ในส่วนของอำเภอ
เขาเข้ามาช่วย ครับ
ท่านเข้ามาช่วยดูแลในเรื่องตรงนี้ตั้งแต่เรื่องของระบบมาตรฐานฟาร์มซึ่งเป็นนโยบายของทางกรมปศุสัตว์
หมายความว่า73คนที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์เนี่ยมีมาตรฐานฟาร์มหมด
ทุกฟาร์มต้องมีค่ะถ้าไม่อย่างนั้นกรมปศุสัตว์เขาจะไม่อนุญาตให้นำไก่เข้าเลี้ยง
อืม
แสดงว่าโดยหลักแล้วเนี่ยระบบการผลิตก็ใช้มาตรฐานเป็นตัวกำกับ
ค่ะแล้วก็ยังมีในส่วนของ ทางสำนักงานจังหวัดเนี่ยท่านก็จะมาสุ่มตรวจ นำไข่ของเราเนี่ยค่ะไปตรวจเพื่อหาสารตกค้างซึ่งจะมีผลต่อผู้บริโภค
ค่ะ
ตรงนั้นนี้จะมีตรวจเดือนละครั้งค่ะ
ทำให้มั่นใจ ค่ะทำให้มั่นใจในการบริโภค
เราก็มั่นใจในเรื่องของคุณภาพนี้ก็ การันตีได้ค่ะในเรื่องของสารตกค้าง
โดยสรุปแล้วท่านผู้ชมครับท่านอาจารย์ประเสริฐเองท่านผู้จัดการสายฝนก็พยายามจะบอกเราว่าการสร้างเศรษฐกิจใหม่ในภาคการผลิตก็ตามการตลาดก็ตามเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการตลาดเนี่ยนอกเหนือจากเราจะดูเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพแล้วดูเรื่องของการบรรจุหีบห่อดูเรื่องการแปรรูปแล้วเนี่ย ทั้งหมดต้องยืนอยู่บน งานวิจัยและพัฒนาของสหกรณ์เอง เพื่อกำหนดมาตรฐานของตัวเองที่เราเรียกว่าแบรนด์สินค้า ส่วนที่สองก็คือการสร้างโอกาสทางการสื่อสารเพื่อประชาสัมพันธ์ในเชิงคุณภาพ ให้เขาตระหนักถึงคุณภาพสินค้า และทั้งหมดก็คือการสร้างผลิตภัณฑ์เพื่อให้เกิดมูลค่าเพิ่ม ผมคิดว่าอาจารย์อาจจะสรุปเพิ่มเติมนี้ได้ไหมครับว่า ความเป็นรูปธรรมของกระบวนการสหกรณ์นอกจากไก่ไข่แล้วเนี่ยจะหยิบยกไปใช้ในเวทีของสินค้าตัวอื่นได้ เช่นเดียวกันหรือเปล่า
ครับผมว่าสามารถใช้ได้นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่ก็ดีหรือจะเป็นข้าวหรือจะเป็นผลผลิตอื่นๆเนี่ยทุกวันนี้ผมเชื่อว่าผู้บริโภคเนี่ย โหยหาคุณภาพโหยหาความปลอดภัย นะครับแม้ถ้าหากว่าสหกรณ์ใดเนี่ยไม่คิดจะพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยผมว่าคงจะอยู่ได้ยากขณะเดียวกันถ้าไม่ใช้การสื่อสารให้เกิดการเข้าใจได้เนี่ยนะครับก็จะเป็นปัญหาเชิงการตลาดของเรามากทีเดียว
ท่านผู้การสายฝนมีอะไรฝากท่านผู้ชมไหมครับ
ก็ จริงๆในเรื่องของไข่เนี่ยโปรตีนที่ถูกที่สุดก็คือไข่ไก่นะคะก็อยากจะฝากท่านผู้ชมไว้นะคะว่า เป็นโปรตีนที่ถูกที่สุดแล้วก็เป็น ไข่ที่ มีประโยชน์ที่สุดว่างั้นเถอะนะคะยังไงทุกท่านต้องทานไข่นะคะอย่างน้อยๆก็คือ1วัน1ฟองก็ยังดีค่ะ
ครับเรียนท่านผู้ชมครับโอกาสทางสายใหม่ที่จะนำเสนอในวันนี้เนี่ยก็จะแสดงให้เห็นว่าธุรกิจบางธุรกิจที่อยู่ในภาคเอกชนขนาดใหญ่เนี่ยนะครับจะต้องกลับกลายมาสู่ผู้ผลิตรายย่อยได้อย่างเป็นรูปธรรมเพียงแต่หารูปแบบการพัฒนาเศรษฐกิจทั้งมิติการผลิตและก็มิติการตลาด
ค่ะ
ก็จะนำไปสู่การสร้างทิศทางอนาคตของประเทศไทยได้ครับ
คุณผู้ชมคะ อย่าลืม Digital Co-op บริการใหม่ของสหกรณ์นำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ไปปรับใช้ในภาคสหกรณ์ของเรานะคะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดร.ประเสริฐ จันยาสุภาพ และคุณสายฝนแสงใสที่ให้เกียรติกับทางรายการของเรานะคะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เวลาของทางรายการต้องหมดลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ ในรายการทางสายใหม่ รายการร่วมกันคิดพิชิตเป้าหมายร่วมกัน ออกอากาศทุกวันอาทิตย์ เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีทางสถานีโทรทัศน์ Miracle Channel หรือท่านสามารถรับชมรายการย้อนหลัง ผ่านแฟนเพจ The Priority ทางสายใหม่ ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะสำหรับวันนี้เราทั้ง 4 คนคงต้องอำลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สหกรณ์เป็นการรวมหมู่กู้เศรษฐกิจพึ่งพาตนเองสหกรณ์รวมกันเป็นเมืองเมืองสหกรณ์เกษตรเพียงพอ สอดประสานเข้าในส่วนกลางสร้างความ